เราจะทำยังไงดี ถ้าผู้รับเห็นเรา เขาไม่เลิกถามคำถามแน่เลย เราต้องไปได้แล้ว บอกให้แม่กับย่าไม่ต้องมางานนี้ด้วย เราจะไปโดยไม่ให้ใครเห็น ถ้าคนไซราเห็นเรา เราไม่ได้กลับแน่ เออท่าน
ท่าน เรียกฉันว่า ท่าน อย่างนั้นเหรอ อะไร
เออคือ
อ๋อ ท่าน
เออ
ท่านอาบีเชคเมระใช่ไหม พยายามจะประจบฉันเหรอเลียฉันไปก็ไม่ช่วยหรอกนะฉันจับเธอได้คาหนังคาเขาตอนที่ขโมยของน่ะ
อะไร ฉันจะขโมยอะไร ฉันยังไม่ได้ขโมยอะไรเลย
แล้วจะแอบไปไหนล่ะ
ฉันไม่ได้แอบไปไหนสักหน่อย
ฉันไม่ได้ใส่แว่นเหมือนเธอนะแต่ยังเห็นชัดเลย เธอ เธอหลบหน้าฉัน กลัวฉันอย่างนั้นสิ เพราะฉันบอกว่าจะพิสูจน์ว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ช่วยอะไรเธอใช่ไหมล่ะ
นี่ขอละ ขอ ปล่อยฉัน ปล่อยฉันไปเถอะนะ
พยายามจะหาพระเจ้าของเธออย่างนั้น งานของเขาหน้าที่อื่นส่วนเนี่ยงานของฉันพระเจ้าไม่มาหรอกนะไม่มีใครช่วยเธอได้เด็ดขาดเลย
ฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันจะไปกลัวทำไมกันล่ะ
เธอเป็นแฟนคลับฉันใช่ไหมเพราะฉะนั้น หลังจากนี้เธอก็จะต้องเป็นสาวกของฉันไงล่ะ
จะทำอะไรก็ทำ ปล่อยฉันได้แล้วนะ
อ๋อได้ยินเสียงนี่ไหม <laughs> สำหรับฉันเนี่ยไม่ใช่พระเจ้าของเธอหรอก อาบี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 
ฉันยอมรับก็ได้ว่าคุณเก่งกว่าพระเจ้านะ แล้วก็ปล่อยฉันไปได้แล้ว
ไม่อะ ต้องพูดคำนี้ก่อน อาบีจงเจริญ
อะไรนะ
อาบีจงเจริญ
โอ้ยนี่ขอแล้วนะ
พูดก่อนอาบี จงเจริญ
นี่ขอละ
อาบีจงเจริญนี่ปุรับ ไงเพื่อน มานี่มานี่มานี่ อย่ามองอะไรแบบนั้นสิไม่มีอะไรหรอก ที่จริงเออ นี่ เจ้าหญิงน่ะเธอเจ้าหญิงไง
หืม
<laughs> จะปิดหน้าทำไม ฮะนี่เพื่อนรักฉันเองปุรับเขาเหมือนน้องชายฉันเลย ส่วนนี่นิกิตา นิกิตากับปุรับอ้าวรู้จักกันแล้วนะ เร็วเข้าเปิดหน้าสิ เออปุรับ ปุรับเธอคือนิกิตาไงฉันจะบอกยังไงดีเนี่ยเอาไว้เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะเธอเป็นแฟนตัวยงฉันเลยล่ะอันดับหนึ่งเลยหลังจากสิ่งที่ฉันทำวันนี้เธอจะบูชาฉันเลยล่ะเธอเป็นสาวกของฉันใช่ไหมใช่หรือเปล่าฮ่าฮ่า
เออท่านครับคุณเศรษฐีอยากเจอนะครับ
อ๋อคุณเซทีอยากบูชาฉันด้วยเหรอเนี่ย บอกเขาว่าเดี๋ยวฉันไปนะ อ่าทำความรู้จักกันไปก่อนแล้วกัน ขอตัวไปเจอคุณเซทีก่อนโอเคนะอืม
พี่ นี่อะไรกันเนี่ย อาบีอยู่ตรงหน้าพี่ แล้วพี่ก็คุยกับเขา นี่มันมันอะไรกันพี่ แล้ว แล้วเมื่อกี้เขาเรียกพี่ว่าอะไรกันนะ เมื่อกี้ผมฟังไม่ได้ยินเลย
นิกิตา
นิกิตาเหรอ แล้วทำไมเขาถึงเรียกชื่อพี่ชื่อนั้นล่ะ แล้วเขาจำพี่ได้แล้วเหรอ ผมไม่เข้าใจว่านี่มันอะไรกัน
นี่โอเคโอเค เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะ พี่ขอโทษจริงๆที่ปิดบังเธอเรื่องนี้ ที่จริงแล้ว พี่เจอเขามาสักพักแล้วล่ะ แล้วพี่ก็ทำงานที่บริษัทเดียวกับเขาด้วยนะ แล้วอาเลียพาเขาไปเซ็นสัญญาที่นั่น แล้วพี่ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับที่นั่น แต่ว่าเขาน่ะจำพี่ไม่ได้เลย พวกเขาจะเปิดอัลบั้มกัน แล้วก็บูชากันด้วย เขาคิดว่าพี่เป็นแฟนคลับเขา เขาเคยไปบ้านพี่ด้วยนะ แต่ว่าพอไปแล้วน่ะ เขากลับไม่ได้ปวดหัวหรือว่าอะไรเลย พี่คิดว่าพระเจ้าอยากจะให้เราสองคนน่ะกลับมาเจอกันอีกครั้ง
พอรู้แบบนี้แล้วผมดีใจมากเลยนะ แล้วทำไมถึงไม่บอกผมก่อนล่ะพี่ พี่เจอกันหลังจากที่ทำงาน ถ้าพี่บอกผมก่อน ผมก็จะได้
ใช่ปุรับ พี่รู้ว่าจะบอกเธอไป มันก็เท่านั้นแหละ เพราะพี่เองก็รู้ว่ามันคงไม่มีทางที่จะได้เจอเขาอีก แล้วหลังจากที่เขาปล่อยอัลบั้ม ก็คงจะไม่ได้เจอเขา พี่จะไม่เจออาบีอีกแล้ว พี่เดินออกมาจากชีวิตของเขาแล้วนะ เราสองคนก็คงจะเจอกันแค่นี้ล่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว
อย่าคิดแบบนั้นสิพี่ เขาจะทิ้งพี่ทำไมล่ะ พี่ทิ้งอาบีไป เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเขาเห็นพี่ เขาจะสุขภาพแย่ลง แล้วหมอก็บอกเราว่า อย่าให้อาบีเนี่ยเครียดมาก แล้วมันก็ดีแล้วนี่ที่เขาไม่เป็นอะไร หลังจากที่เขาเห็นพี่ พอเขาคุยกับพี่ เขาจำพี่ไม่ได้เลย แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วย ผมว่าเราบอกย่าดีกว่านะ ย่าต้องดีใจมากแน่เลย แล้วย่าก็จะได้หาทางให้พี่กลับเข้าบ้านไปไง
ไม่ไม่เราทำแบบนั้นไม่ได้นะ มันยังไม่ถึงเวลาปุรับ แล้วตอนนี้อาเลียน่ะคุมบ้านนั้นอยู่ อาบีเชื่ออาเลียมาก เขาเน่ะเชื่อใจน้องสาวเขามากเลยนะ แล้วอาเลียคงจะไม่ยอม ให้พี่กลับเข้าไปบ้าน แทนที่จะยิ้มแย้มกัน เครียดกันพอดีนะแบบนั้น พี่ไม่อยากจะกลับเข้าไปบ้านแล้วล่ะ ถ้าพี่อยากจะเจอกับอาบี พี่จะขอให้เธอช่วยก็แล้วกัน เธอจะช่วยพี่เหมือนที่ช่วยที่คาเฟ่นั่นใช่ไหม มาเถอะค่ะแม่
โอเคโอเค
ไม่เลิกพูดเลยสินะเนี่ยฮะ
เออขอละอย่าพูดมากได้ไหมเออใช่ใช่
เล่นกับโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ อ้าวสวัสดี
สวัสดีซาร่า เออสวัสดีนะ
สวัสดี
สบายดีใช่ไหม
ก็ดีนะ
มาได้ยังไงกันเนี่ย
ไม่ได้เจอกันตั้งนานก็เลยแวะมาหาสักหน่อยนะสิ
เออ
คิดถึงก็เลยมาหา
ดีเลยนะคะที่มา
ฉันว่าเราน่ะน่าจะมาผิดเวลานะ
โอ้คือ
ว่าว่าแต่จะไปไหนกันเหรอ
เออ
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 เออพี่คะ ไว้เรามาทีหลังก็ดีไหมฮะไปกันก่อนเถอะ
เออไม่ไม่ค่ะไม่เป็นไรเราจะไปไหว้พระพิฆเนศกันนะคะ
เออใช่ใช่
ไว้ไปที่หลังก็ได้เข้ามาก่อนค่ะนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนนะ
จานกีไปเอาน้ำมาหน่อย
แล้วปราเกียร์ล่ะ เธอไม่อยู่บ้านเหรอ
เออคือว่าปราเกียนะเออเพิ่งจะเออกลับไปทำงานนะเธอน่ะไปตั้งแต่เช้าแล้วด้วยล่ะ
เป็นเรื่องที่ดีนะ ที่ปูรับบอกว่าปราเกียน่ะได้ไปทำงานแล้วปราเกียทำงาน จะได้ลืมเรื่องแย่ๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีเออสวัสดีจันคีสบายดีไหมดีค่ะ
นี่เอาชาไปให้ทุกคนด้วยนะเอาซาโมซ่ามาด้วยล่ะฮะ
เอออืม เออไว้คุยกันนะเดี๋ยวฉันโทรกลับ
อาเลีย
เออ เออโทษทีนะปุรับคือว่าฉันไม่ว่างนะเออฉันมีงานต้องทำ
ฉันรู้นะว่าเธอจะทำอะไรเธอทำงานได้ดีนี่ เธอน่ะห้ามไม่ให้ครอบครัวมาที่งานนี้เพราะว่าครอบครัวจะไม่ได้มาทำลายแผนของเธอแบบนั้นใช่ไหมล่ะอาเลีย
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
เพราะว่าฉันรู้ว่าเธอจะทำอะไรนะสิ ฉันรู้ว่าเธอห้ามไม่ให้ครอบครัวมาเพราะว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ อะไร ทำไมไม่พูดออกมาล่ะปกติแล้วเธอพูดไม่หยุดเลยนี่แล้วตอนนี้ ทำไมถึงพูดไม่ออกล่ะโกหกฉันก็เอาเลยฉันอยากเห็นว่าเธอจะทำอะไรต่ำๆได้อีกแค่ไหน
ขอแล้วนะปุรับ ปุรับงานนี้สำคัญสำหรับพี่อาบีมากเลยนะ ฉันไม่อยากจะทำลายมันและฉันรู้ว่าเธอน่ะ รู้ความจริงแล้วก็จบมันก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่นะ
<laughs> เธอโอเคอย่างนั้นเหรอ ดูหน้าเธอสิ เธอประหม่าตกใจมากเธอดูไม่โอเคเลยนะแต่ก็นั่นแหละนะตอนคนเจอรักแท้แล้วอยากจะแยกพวกเขาออกจากกัน ยังไงก็ต้องระแวงเป็นธรรมดาอยู่แล้ว เธอจะพยายามยังไงก็ได้แต่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอก็ไม่ชนะหรอก เธอบอกว่าครอบครัวของอาบีจะมาร่วมงานไม่ได้เพราะกลัวอาบีจะอาการทรุดลงแต่ว่ามันเป็นแค่ข้ออ้าง เพราะว่าเธอไม่อยากให้อาบีเจอกับปราเกียเธอก็เลยต้องโกหกทุกคนเธอเลยทำแบบนั้นใช่ไหมล่ะอาเลียทำไมล่ะ ตอนอาบีเจอกับปราเกียแล้วจะทำไมล่ะเธอเองก็เห็นกับตาแล้วนี่ฉันไม่ต้องบอกเธอเลย อาบีน่ะไม่เป็นอะไรเลยหลังจากที่เจอปราเกีย เขาชอบคุยกับเธอด้วยซ้ำเขาอาจจะไม่รู้ว่าทำไมนะแต่ว่าอีกไม่นานอีกไม่นานเขาต้องจำได้ เขาจะจำได้ว่าใครที่รักเขามากที่สุดและใครที่ไม่รักเขา เขาจะต้องรู้ว่าใครที่ทำอะไรกับเขาไว้บ้าง หวังว่าเธอคงจะรู้ดีนะว่าหลังจากนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่า อาบีจำทุกอย่างได้
ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกนะปุรับฉันรู้ดีเธอคิดเหรอ ว่าปราเกียกับพี่อาบีจะกลับมารักกันได้อีกเธอคิดเหรอว่าความรักของพวกนั้นน่ะจะนำพวกเขากลับมาได้เจอกันอีกบอกเลยนะว่าไม่มีทางหรอก ถ้าเห็นพวกเขาเจอกันแล้ว แต่พวกเขาจะไม่เจอกันอีกคอยดูแล้วกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอไม่คิดเหรอว่าปราเกียน่ะเป็นคนสำคัญของพี่อาบีแค่ไหนแต่ว่าไม่ ไม่เลยปุรับปราเกียไม่มีความหมาย กับพี่อาบีเลยสักนิดเดียว และเธอจะต้องเละแน่คอยดูก็แล้วกัน นี่คือคำสัญญาของฉัน นี่จันกีสโมซ่านี่อร่อยมากเลยทำเองเหรอใช่ไหมอร่อยมากเลยเนอะ
ขอบคุณนะ เออไม่เลยฉันซื้อมาจากร้านแถวบ้านนะชอบเหรอมันอร่อยเนอะ
อืมโอ้โหไม่เป็นไรไว้ฉันจะชมพ่อค้าทีหลังเลยแล้วกันนะบอกเลยว่าสโมซ่าที่ซื้อร้านข้างถนนเนี่ยอร่อยมากๆเลยด้วย อืม อืม เออแล้วเธอซื้อเออ จาเลบีมาจากร้านนั้นด้วยเหรอ
เออเออใช่ใช่
อินดูก่อนหน้านี้น่ะเธอไปตรวจน้ำตาลมาไม่ใช่เหรอฮะ
อืม
ระวังเรื่องของหวานเอาไว้หน่อยก็ดีนะจะได้ไม่เป็นเบาหวาน
เอานี่พี่เราควรจะกินอร่อยกันบ้างสิฉันจะกินขนมให้เยอะๆเลยวันเทศกาลแบบนี้จะห่วงไปทำไมกันเล่าใช่ไหม
เออก็ใช่นะอินดู
อืม
ชาวปัญจาบนะไม่เคยลังเลเรื่องอาหารอยู่แล้วดูฉันสิซาร่าเอาแต่ว่าฉันแล้วฉันฟังที่ไหนนะเรื่องกินไม่เลย
ถามย่าก่อนดีกว่า
เออนี่นี่เออ อาบีโทรมาน่ะ
ย่าอยู่ไหนครับ งานเริ่มแล้วนะอัลบั้มจะปล่อยแล้วทำไมยังไม่มาทุกคนมาแล้วอ่ะแล้วผมก็ยืนอยู่คนเดียวตอนนี้
อาบีย่ารู้ว่าย่าน่ะควรจะไปที่งานนั่นแต่ว่า มีปัญหานิดหน่อยนะเออคือว่าเออเออ
อืม บอกผัวยังไงบอกไปสิคะ
เออตอนหลานออกจากบ้าน อินดูน่ะเกิดป่วยขึ้นมาน้ำตาลในเลือดของเธอน่ะเพิ่มขึ้นมาย่าก็เลยต้องพาอินดูไปหาหมอก็เลยไม่ได้ไปที่งานเพราะว่าดันเกิดเรื่องซะก่อน
มีอะไรครับโอเคหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแล้วหมอน่ะฉีดยาให้เรียบร้อยแล้วล่ะเอ่อหมอบอกว่าอินดูต้องพักผ่อนให้มากๆนะ
แต่ว่าย่าครับ
ย่าน่ะอยากจะไปงานของหลานนะแต่อินดูป่วยขึ้นมาก็เลยไปไม่ได้นะสิ
แต่ว่าทำไมทุกคนยังไม่มาอีกล่ะครับ
คนอื่นเหรอเออย่าเองก็ไม่รู้นะ เออ ย่าน่ะอยู่คลินิกกับอินดู ย่าก็เลยไม่รู้ว่าทุกคนน่ะไปไหนกันหมด แล้วหลานจะถามย่าทำไมล่ะโทรถามพวกเขาไม่ดีกว่าเหรอ
นี่พี่คะ
เออเออฉันกำลังไปนะอินดูเออเอออินดูเรียกย่าแล้วล่ะย่าต้องวางสายก่อนนะ อย่าว่าย่าเลยย่าไปไม่ได้จริงๆขอโทษทีนะย่าวางสายก่อนล่ะบ๊ายบายนะจ๊ะแล้วเจอกันที่บ้าน
โอเคครับย่าโชคดีนะครับ ย่าเป็นอะไรเนี่ยเมื่อเช้ายังไม่เป็นไรเลย ทุกคนเนี่ยป่วยขึ้นมาหรือยังไงกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ นี่นี่เธอ ทุกคนหายไปไหนกันหมด
อะไรเหรอ
ฉันบอกให้พาครอบครัวเธอมาไงแล้วอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนกันหมด
น่าจะกำลังมาแล้ว
ใช่อย่างน้อยบ้านเธอมาก็คงจะดีนะ ฉันจะไปเจอเพื่อนฉันก่อนนะบ้านเธอมาแล้วก็เรียกฉันแล้วกันโอเค
โอเค เขาแค่ครอบครัวของเรา เขาอาจจะไม่รู้ แต่เขายังมีความรู้สึกให้กับคนใกล้ชิด มีแต่คนดีเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ ถ้าหากเขาจำอะไรไม่ได้ อย่างน้อย ก็จะได้รู้สึกอบอุ่นในใจ
เออนี่ปราเกียดีเลยที่อยู่ที่นี่น่ะเออฉันตามหาตั้งนาน
เออฮะ เออคุณคะฉันมีงานต้องทำนะ
เออไม่เป็นไรหรอกนะฉันอยากจะให้ช่วยอะไรหน่อยน่ะ
อะไรนะ
เออนี่
นี่เหรอ
นี่เป็นเออซีดีเพลงอัลบั้มใหม่ของคุณอาบีน่ะ
เออคุณคะมันสำคัญมากเลยนะ คุณเอามาให้ฉันทำไมกันน่ะ
ฉันรู้ชอชอทอยังไงล่ะ
อะไรนะคะ
ฉันเชื่อเธอ ฉันจะมอบหมายให้คนอื่นก็ได้นะแต่ว่าเธอน่ะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบฉันก็เลยให้เธอดีกว่า
ขอบคุณมากเลยนะคะแต่ว่าฉันจะเอามันไปทำอะไรล่ะคะ
เก็บเอาไว้ให้ดีก็พอแล้วแล้วเดี๋ยวฉันจะมาเอาจากเธอตอนที่คุณอาบีขึ้นเวทีเก็บเอาไว้ให้ดีนะเข้าใจไหม
โอเค
ฝากด้วยนะปาเกีย
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะอ๋ออย่าไปไหนล่ะเดี๋ยวฉันหาตัวเธอไม่เจอ
เออได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะรอแถวนี้
คุณครับ ท่านอยากเจอนะครับ
เออโอเค
นี่คือโอกาสของเรา เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่านางปราเกียจะต้องทำให้พี่อาบีขายนะ พี่อาบีรักแฟนคลับมากเลยสินะ แต่แฟนคลับที่ทำเขาเสียงานรับรองได้ว่าเขาต้องไม่รักแน่ พี่อาบีจะด่านางปราเกียต่อหน้าคนอื่น แล้วก็ทำงานเสีย แย่จริงๆเลยพี่อาบีโอเธอมากสินะนางปราเกียฉันจะทำให้เธอแพ้ให้ดู ฉันจะขโมยซีดีนั่นไป และเอาซีดีปลอมใส่แทน รับรองได้ว่าวันนี้ต้องสนุกแน่นอน
พี่ขอคุยด้วยหน่อยสิพี่
มีอะไรเหรอ
พี่คือผมขอโทษนะแต่ว่าผมคิดว่าพี่ไปดีกว่านะ
อะไรนะ ทำไมล่ะปุรับทำไมถึงดูกลัวขนาดนั้นล่ะ
นี่อย่าถามเลยพี่ผมไปเจออาเลียมาผมบอกเธอว่าผมรู้ความจริงเรื่องพี่แล้วผมบอกเธอว่าแผนของเธอจะไม่ได้ผลอะไรเธอจะไม่ชนะแต่ว่า เธอโกรธแล้วก็บอกว่า
อาเลียว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะมีอะไร
พี่ผมมั่นใจว่าอาเลียต้องวางแผนทำอะไรเพื่อที่จะทำลายภาพลักษณ์ของพี่แน่
ไม่ว่าอาเลียจะทำอะไร อาบีน่ะแยกแยะถูกผิดออกนะ เขาจะเข้าข้างคนถูกแน่นอน อาเลียน่ะสร้างเรื่องวันก่อนที่ออฟฟิศ แล้วเธอน่ะพยายามจะใส่ร้ายพี่ แต่ว่ามันไม่ได้ผล อาบีด่าอาเลียไม่ใช่พี่เลย
นั่นมันก็ แย่ลงอีกนะสิพี่เพราะว่าอาเลียน่ะแค้นพี่มากๆเลยนะอาเลียไม่ยอมแน่เลยเธอจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำลายชื่อเสียงของพี่เธอจะทำแบบนั้นพี่เข้าใจไหม
ปูรับปูรับพี่ไม่ยอมหรอกนะเข้าใจไหม ไม่ต้องเป็นห่วงพี่เลยพี่บอกแล้วไงพี่จัดการเองเธอไม่ต้องกลัวนะพี่มีงานต้องทำขอตัวก่อน
พี่นี่ขอละ
นี่เชื่อใจพี่นะเข้าใจนะ
โอเค
แล้วก็อย่าห่วงพี่ดูแลตัวเองได้ ไปเถอะนะไปดูแลอาบีซะมันสำคัญมากในชีวิตของเขา อยู่กับเขาเข้าไว้ โอ้เออ ฮัลโหลแม่แม่อยู่ไหนนะโอ้ย่าของอาบีเออมามาที่บ้านเรานะมากับเอ่อย่าอินดูด้วยนะเราก็เลยคุยกันนะปราเกียไม่มีอะไร
เออคือว่าขอคุยกับปราเกียได้หรือเปล่า
อ่าได้เลยค่ะย่าอยากจะคุยกับลูกนะรอแป๊บหนึ่งนะเออเอานี่ค่ะ
ปราเกีย
สวัสดีค่ะ
ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า
แล้วสบายดีไหมคะ
จะดีได้ยังไงล่ะ ถ้าหากไม่มีหนู ย่าน่ะไม่โอเคเลย ไม่รู้เลยเหรอว่าย่าน่ะคิดถึงหนูมากขนาดไหน ย่าดีใจนะที่รู้ว่าหนูไปทำงานน่ะหนูคงจะยุ่งกับงานมากสินะ ราบรื่นดีใช่ไหมใช่หรือเปล่าปราเกีย
ใช่แล้วค่ะคุณย่า หนูอยากจะช่วยครอบครัวเรื่องการเงิน
ย่าอยากจะขออวยพรให้หนูตลอดไป ขอให้พระเจ้าได้ประทานทุกอย่างที่ดีๆให้กับชีวิตหนูเอาล่ะหนูคุยกับแม่เถอะนะ
ว่าไงปราเกียโทรมาเนี่ยมีเอ่อมีเรื่องอะไรหรือเปล่าล่ะ ไม่มีอะไรค่ะแม่ แม่น่ะอยู่กับย่าแล้วก็ย่าอินดูไปนะคะ ถ้าว่างแล้วก็ค่อยมาก็ได้ โอเค